มยุราครบสูตร
สนับสนุนโดยสนุกกับการไดเอทแบบไม่ต้องอด อาหารสุขภาพ CP Balance ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม อร่อยคู่ครัวไทย
ยูรากลูต้าเบอรี่โทร 027213555
และตอนนี้นะคะใหม่ก็อยู่ในครัวกับเชฟเสกค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูเมนูเนื้อปลากระพงผัดฉ่าเชฟเสก
ครับ
มีส่วนผสมเครื่องปรุงอะไรบ้างเนื้อปลากระพงผัดฉ่า
ก็มีพริกครับผมกระเทียมกระชายข่าเอามาโขลกรวมกันก็จะเป็นพริกเนี่ยครับผม
แบบนี้เขาเรียกพริกอะไรอะคะ
พริกกะเพราครับผม
อ๋อเป็นพริกกะเพรานะคะหลังจากนั้นมีอะไรอีกที่เราต้องใส่ลงไป
ครับผม ก็มีกระชายหั่นฝอยแล้วก็ขมิ้นขาวครับผมตามด้วยพริกไทยช่อแล้วก็
และนอกจากนี้ก็จะมีพริกแห้ง
ใบมะกรูดครับผม
มะกรูด
เอาใบกะเพราครับผม
ใบกะเพรานะคะและสุดท้ายที่สำคัญก็คือเนื้อปลา
ครับผม
ซึ่งวันนี้ของเราเป็นเนื้อปลากระพงเดี๋ยวเราจะใช้ไฟกลางเราก็เริ่มจากใส่น้ำมันลงไปน้ำมัน2กระบวยนะคะ
อันดับแรกก็ ครับผม
ตามด้วย
แล้วก็ตามด้วยเครื่องพริกกะเพราที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ตามด้วยกระเทียม
กระเทียมลงไปนะคะ
ครับแล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูแห้ง
พริกแห้งนะคะกระเทียมแล้วก็พริกแห้ง
พอผัดเครื่องหอมได้ที่แล้วครับแล้วก็ตามด้วย กระชายที่เราหั่นเตรียมไว้ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูด
ใบมะกรูดนะคะ
ก็ปรุงรสเลยครับผมซอสกะเพราครับ ใส่ใบกะเพราก่อนครับผม
ใบกะเพราลงไปนะคะ
ครับผมแล้วก็พริก
อ๋อ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องใส่เนื้อปลาลงไปเลยเหรอคะ
ครับผม
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมเนื้อปลากระพงผัดฉ่าค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ CP CP เติมชีวิตที่ดี ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม ตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยกว่า 50 ปี
น้องรู้แล้วว่าความอร่อยของเนื้อปลากระพงผัดฉ่าเนี่ยนะอยู่ที่อะไรเขาโขลกสมุนไพรรวมกันแล้วใส่พริกแล้วก็ตำโขลกเขาเรียกว่าอะไรนะพริกกะเพราของเขานี่แหละ
อยู่ที่อะไร นั่นแหละข้อเด็ดของร้านตะลิงปิงพวกนั้นแวะมาชิมได้เลยเอางี้คำถามที่บอกว่าคุณผู้ชมว่าจะแจก
ค่ะ คำถามฟังให้ดีนะคะมีอยู่ว่าร้านตะลิงปิงมีทั้งหมดกี่สาขา
บอกได้เลยว่าง่ายจริงๆนะคะใครตอบถูกเราจะให้บัตรรับประทานอาหารนะคะท่านละ500 บาทเราจะมีทั้งหมด3รางวัลจากร้านตะลิงปิงสาขาสุขุมวิท34นะ
ใช่ค่ะ
วิธีตอบง่ายมากตอบผ่านทาง Facebook มยุราครบสูตรหรือทางอีเมลมยุราครบสูตร @hotmail.com หรือตู้ปนของเราได้เลยค่ะตอบกันมานะ
และวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณร้านตะลิงปิงนะคะสาขาสุขุมวิท34ไว้ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมพรุ่งนี้วันมาฆบูชานะคะเราชาวพุทธทั้งหลายก็ขอให้เข้าวัดทำบุญนะคะทำจิตใจให้สงบร่มเย็นนั่งสมาธิซะบ้าง แล้วก็ขอให้อิ่มบุญกันทั่วหน้า วันอังคารหน้า
วันอังคารหน้าเจอกับเราสองคนนะคะ คุณผู้ชมทางช่อง 5 เวลา 4 โมงครึ่งโดยประมาณนะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน
นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการมยุราครบสูตรวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
มยุราครบสูตร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ